อยากเปิดใจเธอจะเจอใจใครซ่อนไม่รักอยู่ หัวใจหดหู่ รักเธอชื่นชูกลับหา ยายเธอทำใจฝืนรักเคยชื่นเพียงคืนจะจาง รักเลือนลางทวางทางกลับยังเฉยเลยเปลี่ยนแปลง จะทุ่มเทใจเกือบไปแล้วนอหยุดรอรักได้ พบใครใหม่ๆยังใจไม่ขอส่วนแบ่ง เธอจะจากไปไหน พบใครใหม่ใจเธอเปลี่ยนแปลง แต่ฉันไม่ขอแบ่งใจไว้จากไปแล้ว ใจขอคืน เก็บกอดดวงใจที่เธอทำลายในใจฉันกลม หัวใจอ่อนๆหัวใจเราร้อนเมื่อรัก ลืมเธอลืมได้ไหม ช้ำใจเข็ดใจเรื่องผ่านมา หยุดคิดตั้งใจว่าจะขอพักใจอะไรกับเธอ รักเราในใจรู้ไหมใครทำเจ็บจิตใจจำเธอทำฉันพ้า จริงๆเพราะรักเธอมากกว่าใคร มีจุดจบแห่งความรักพบกันพบกันเพียงครึ่งทางลึกในใจสิ้นหวังหมดทางใช่ไหม ว่าเว เมื่อทุ่มเทหัวใจ สิ่งที่เธอเหลือให้ สุดท้ายคือรอยร้าว เก่า ใจเจ็บ เก็บเป็นครูสอนเรา จะมีใจให้เขา ควรรักเขาเพียง ครึ่งใจ
เอิง V สิบสี่ และแพรว V สิบห้า ครับเชิญคุณทาทาครับ
วันนี้พี่ว่าพี่ต้องโดนแกล้งแน่ๆเลยอ่ะ คือเดี๋ยวก็ทำให้พี่สนุกแล้วก็ทำจะทำให้พี่ร้องไห้อยู่ในพี่มึนไปหมดละ พี่ไม่พี่ไม่เสียใจเลยที่พี่เลือกเอิงกับแพรวเข้ามาเนี่ย คือ น้องทั้งสองคนเป็นขวัญใจทางด้านสาวของพี่อยู่แล้วนะจ๊ะ ดีดีร้องเพราะมากสองคนใช้เทคนิคได้ดีคือพี่เมื่อกี้เดินแยกกันมาพี่ไม่พี่ไม่รู้จะละสายตาออกจากใครเดี๋ยวพี่ก็มาตรงนี้ตายแล้วคนนู้นก็ร้องเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวฉันจะทำยังไงกันดี ปวดตับเหมือนที่พี่ไก่พูดเมื่อกี้ปวดตับปวดใจปวดไปหมดเลยแพรววันนี้แพรวสวยมากค่ะ แล้วก็แล้วก็ร้องร้องได้ดีเลยแบบ เสียงใสไม่มีที่ติเอิงก็ร้องเสียงเพราะมากพี่ขอแสดงความยินดีกับหนูทั้งสองคนด้วยหนูทำได้ดีมากค่ะเก่งมากเหลือเกิน
พี่ไก่ครับ
ครับสวัสดีครับน้องเอิงน้องแพรวนะครับ พี่ถือว่าเป็นโชว์ที่ประสบความสำเร็จของฝ่ายหญิงนะครับอันนี้ ร้องได้ดีมากนะครับร้องร้องคู่กันได้การทำงานเสียงประสานอะไรสอดรับได้ดีมากอาจจะมีประสานโน้ตบางท่อนในท่อนหลังๆที่ที่ผิดโน้ตไปบ้างนะครับฟังแล้วมันแปลงๆนิดนึง สำหรับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็คือ น้องน้องน้องแพรวเนี่ยดีขึ้นเยอะจากอาทิตย์ที่แล้วเริ่มแบบใช้สายตาใช้ท่าทางอะไรเป็นมากขึ้นแต่ก็ยังต้องการมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเสียงเราเนี่ยให้อารมณ์ก็จริงบางครั้งมันต่อตรงจากจากอารมณ์ขึ้นมาถึงปากเลยแต่ว่าไม่ผ่านร่างกายอะไรเลยนะครับ ต้องต้องฝึกให้ผ่านร่างกายบ้างนะครับส่วนน้องเอิงเนี่ย ใช้เสียงอะไรดีแต่พี่ยังติดเรื่องอารมณ์อาจจะกลับกันนิดนึงเราอยากพี่อยากได้อีกนิดนึงคือว่าคือ เรามีทักษะเยอะอะไรก็ตามเนี่ยต้องพยายามให้อารมณ์มันผลักออกมาจริงๆบางครั้งเราดีไซน์แต่ว่าเรามันมันไม่ได้เกิดจากอารมณ์มันเกิดจากการดีไซน์นะครับเพราะตรงนี้ตรงนี้พัฒนาถ้าถ้าพัฒนาสองจุดนี้ได้เจ๋ง โชคดีครับ
คุณแมวครับ
ก็ขอชมครับว่าเป็นโชว์ที่ดีนะครับ เป็นโชว์ที่เพราะ ร้องร้องเพราะแล้วก็ดูดี ก็ขอชมแพรวด้วยเหมือนกันว่าพัฒนาขึ้นนะครับ เห็นชัดเจนว่าว่ามีพัฒนาขึ้นก็คาดหวังว่าจะได้เห็นอะไรที่ ที่น่าตื่นเต้นกว่านี้ในเรื่องของการ acting ในการแสดงออกทำได้ดีแล้วนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วพี่ติดเรื่องประสานนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็มันไม่ได้ แย่อะไร แต่ว่าอาจจะ เป็นปัญหาเทคนิคซึ่งให้อภัยได้ โดยรวมแล้วดีครับ ก็ขอให้กำลังใจสู้ต่อไป
ขอบคุณครับ V สิบสี่ และ V สิบห้า ครับ